สวัสดีครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งรถไถคูโบต้า L36 เนาะครับ ดันขี้ดิน L36 SP ท่อบ่ลั่นปานใดดอกครับ ธรรมดา เพิ่นให้มาดันขี้ดินอยู่ในเรือนเพิ่นครับผม ไปแบบนิ่มๆเนาะครับเนาะ ครับ เอาคลิปสั้นๆครับผมบ่ได้เบิ่งโดนเด้อครับเด้อ ช่องน๊อตโมเดลก็ติดภารกิจ ช่วงนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ขอโทษขออภัย FC สุผู้สุคนเด้อครับผมอย่าว่ากัน ครับก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องน๊อตโมเดลด้วยครับผมช่วงนี้ก็สิพยายามอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ